พี่น้องค่ะมาจ้าแกงส้มมะละกอ กันนี่ ใส่ลงไปแล้วนะคะ น้ำแกง มะละกอน้ำร้อนแล้ว ยังเหลือน่ะข้างในนิ่มแล้วนะคะปัดเอาแต่ช่วงแข็งๆเนาะ ก็จะหวานไป พริกแกง พริกแกง เอาแบบจี๊ดๆเลยนะคะ ตามกระชายเพิ่ม อืม น้ำล้างครกหน่อยค่ะ มะขามเปียก มะขามเปียกใส่ลงไปเลยจ้าทีนี้ปล่อยให้เคี่ยวเดือดก่อนเนาะ สักนิดเราถึงจะเอาปลาลงนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะพี่น้องค่ะเอาปลาใส่ไป เคี่ยวไปก่อนเนาะ ต้มให้เปื่อยก่อนนะคะ อืมมะขามใส่ไปแล้ว ไม่ต้องคนกุ้งไว้ใส่ทีหลังน้ำปลาร้าแซ่บนัวยั่วอืมไหวไหวไหว ชูรสค่ะชูรส อ่ะหนึ่งรสดำ เสียหลายเสียบหลาย อ่าแค่นี้ก่อน รอนะคะรอจ้า อือหือ เอามะขามมาใจนะคะ หอมแล้วหอมแล้วพี่น้องค่ะอุ้ย <laughs> เอาเปรี้ยวๆหน่อยหวานมะละกอแล้วไม่ตัดน้ำตาลนะคะ ปะโถกินแกงส้มมะกอแหม ปลาสรุปว่าไปเอาเพิ่มมาอีกหนึ่งชิ้นน้อยไป พี่น้อง ปรุงรสชาติกัน ปุ๋ยนี่ สีสันเป็นจังได เอ้ยหม้อใหญ่เลยสดน้ำฮ้อนๆนะคะ ปลาชิ้นใหญ่ๆชิมก่อนนะคะ อืม ปะโถปะโถ ขอปลาร้าอีกนิด อืม น้ำปลาอีกหน่อย ถ้าเปรี้ยวได้อีกนิดเป็นดี มาค่ะพี่น้องค่ะอืม ใส่กุ้งลงไปจ้ากุ้งสุกเสร็จเลย นะคะ ได้เปรี้ยวอีกนิด อร่อยแล้วจ้า แกงส้มมะละกอ ปลากุ้ง เนาะ พี่น้อง วุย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 อย่าคนมาก อย่าคนมากปลาเละปลาเละ รอเดือดหน่อยนะคะ ถั่วต้มเหลือเมื่อวานใส่ลงไปได้ แกงส้มนะฮะอืม สดได้รสชาติเปรี้ยวๆว้าว เอ้ย ฝีมือ พี่น้องขา พร้อมสดจ้ามาตักเสิร์ฟเลย อืม โหกลมกล่อมมาก แล้วเคี่ยวถั่วให้เข้าพริกแกงสักหน่อยเนาะลืมไปว่าจะใส่แต่แรก อืม แกงส้มมะละกอหม้อใหญ่ พี่น้องค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ น่ากินบ่ ผู้ใดสิมากินน้ำค่อย นี่ ไปจ้า พร้อมเสิร์ฟ อืม สดน้ำ แซ่บแซ่บ ไปค่ะพี่น้องค่ะกินข้าวกันจ้ามื้อนี้แกงส้มมะละกอ